รายได้ได้เป็นหนึ่งร้อยล้านฟรังก์สวิส สามพันเก้าร้อย ล้านบาท
Chanel เจ ทเวล
โมนาโคสปลิต
ซากาชิ มุราคามิ
หลุยส์วิกตองแตมบัว
Geraldgenta Only Watch
Astronomia Revolution Fourth Dimension สวัสดีเซียนClockครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
เจอกันอีกแล้วครับ ปอนตองปองปอนนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพูดถึง
การประมูล
จริงๆ การประมูลในบ้านเราตอนนี้แพร่หลายมากนะเป็นที่นิยมมากสำหรับกลุ่มนาฬิกา
แพร่หลายมาก
Luxury Brand แล้วก็
ใช่
Street Brand เรียกว่ามีแบบหลากหลายมากๆในบ้านเรา
แล้วก็หลายแพลตฟอร์มด้วย
แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยไอการประมูลนาฬิกานะครับมันไม่ได้แพร่หลายเริ่มต้นจากบ้านเรานะ ที่จริงแล้วมันมีโปรเจกต์หนึ่งที่เป็นระดับแบบ worldwide ระดับโลกที่ก็เรียกว่าจัดมาเป็น สิบ ปีแล้วอะหนึ่งในนั้นคือโครงการนี้ครับ Only Watch Only Watch เนี่ยมันเป็นการประมูลนาฬิการะดับโลกครับซึ่งเป็นการรวมตัวของยักษ์ใหญ่
อืม
หกสิบสอง แบรนด์ มีทุกแบรนด์ที่คุณจะรู้จักที่เป็นระดับแบบ top tier ของโลกใบนี้รวมตัวกันอยู่ แล้วก็ Only Watch ความสำคัญก็คือแบบนี้ฮะแต่ละแบรนด์เนี่ยจะผลิตนาฬิกาออกมา หนึ่ง รุ่น หนึ่ง เรือน
ต่องานนั้น
ต่องานนั้นและเป็นรุ่นพิเศษเท่านั้น
หนึ่ง อืม
สมมติว่าปีนี้จัดในวันที่ ห้า ที่จะถึงนี้นะครับเขาก็จะเอานาฬิกาพวกนี้
อ่า
หกสิบสอง แบรนด์เนี่ยไปตะเวนทั่วโลกตะเวน
อันอันอันนี้เขาจัดทุกปีป่ะพี่บอลอ่าจัด
งานนะจัด สอง ปีครั้ง
สองปีหนึ่งครั้ง
เออเพราะไม่งั้นผลิตไม่ทัน คือมันเป็นสถาปัตยกรรมระดับสูง แล้วรายได้ทั้งหมดทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะเอารายได้ทั้งหมดเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไปสนับสนุนเกี่ยวกับโครงการที่ช่วยเหลือเด็กที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
การกุศลใช่ไหม
เป็นการกุศล แล้วเชื่อว่ารอบที่ผ่านมาล่าสุดรายได้ได้เป็นหนึ่งร้อยล้านฟรังก์สวิสเท่าไหร่
อ่ะ
สามพันเก้าร้อย ล้านบาท ไอการประมูลระดับโลกแบบนี้ ถ้าคุณเป็น Watch Lover คิดดูดิแบรนด์ระดับโลก หกสิบสอง แบรนด์เนี่ยจะออกแบบนาฬิกาเพื่อมาประชันความแตกต่างและมีเรือนเดียวบนโลกอ่ะ เดี๋ยววันนี้เราคัดมาให้รุ่นแบบ top tier มาสัก หก รุ่นแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันว่า หก รุ่นที่เราพูดเนี่ยจะจบการประมูลกันที่เท่าไหร่ เออ น่าจะได้แบบฟังไปพร้อมๆกัน
รุ่นแรกเลยถ้าพูดถึง Chanel ตัวฮิตฮิตเนี่ยตั้งแต่ผมรู้จักมาก็ต้องเป็น เจ ทเวล ตัวนี้เป็นตัว Mademoiselle เจ ทเวล นะครับ ตัว La Pausa Only Watch จะทำออกมาเป็นเป็นเหมือนนาฬิกาคู่ นาฬิกาคู่จะมีเป็นสีดำกับสีขาวครับ
คือ เจ ทเวล อ่ะเบื้องต้นน่ะมันเป็นเซรามิกขาวดำอยู่แล้ว
อืมอ่า ใช่
รุ่น เจ ทเวล เป็นเซรามิกขาวดำแล้ว บางรุ่นมีเพชร บางรุ่นเป็น automatic ธรรมดาเครื่องของ
อืม
Chanel เขา แต่ว่ารุ่นนี้มีความพิเศษ
อืม
คนที่ออกแบบ เจ ทเวล เนี่ยคือคุณ Mademoiselle เนี่ย
อืม
ได้ลงบันทึกลายเส้นหน้าปัดเป็น character ตัวเองลงไปบนหน้าปัด เจ ทเวล เลย
ก็หน้าปัดเขาก็จะเป็นเหมือนกะลาสีเรือนะครับ ที่ถูกถ่ายไว้ที่สวนของอ่าลาพอซ่าที่บ้านพักของคุณ
อืม
Mademoiselle เนี่ยในสวนนะครับ ก็จะเป็นจะมีแขนเป็นเข็มเข็มยาวเข็มสั้น
คือกลายเป็นว่าตัวเขาเป็น iconic ของ เจ ทเวล ไปเลยสำหรับรุ่นพิเศษรุ่นนี้
ใช่
ปกติเขาก็จะออกแบบกันมาแค่แบรนด์ละหนึ่งเรือน แต่ เจ ทเวล เนี่ยให้ความพิเศษออกมาสองสีเลยเรียกว่ามาแบบไปคู่กันเลยสองสี
อืม เป็นเซรามิกทั้งเรือนหน้าปัด สามสิบแปด นะ กันน้ำ สองร้อย เมตรครับ แล้วก็เครื่อง caliber สิบ สองจุดหนึ่ง ของ Chanel เจ ทเวล ครับ ราคาที่ประเมิน
ประเมินประเมิน
สี่ถึงห้าหมื่น ฟรังก์สวิสแต่ว่า
ก็คือเท่าไหร่
ล้านกว่าบาทถึงสองล้าน แต่อันนี้ยังไม่รู้ว่าจะจบราคาเท่าไหร่ไง
ก็ต้องอยู่ที่ว่าสมมุติว่าคนที่ไปร่วมประมูลเป็นมหาเศรษฐีที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ชาแนลเขาก็ต้องการรุ่นนี้ไหมมีแค่คู่เดียวบนโลก
อืม ใช่ อืม และมีและได้สองเรือนไง
ใช่ แล้วก็ได้ทำบุญด้วยเอออ่ะอีกรุ่นหนึ่งที่ผมจะพูดถึงครับ
ใช่
แบรนด์นี้น่าจะเป็น Market Share อันดับต้นๆของโลก นี่คือ Tag Heuer ครับ Monaco Split Second Chronograph นี่
ไม่พูดถึงไม่ได้เลยแบรนด์นี้
ไม่พูดถึงไม่ได้
ต้องมี
อ่ะตัวนี้ขนาดตัวเรือน สี่สิบเอ็ด มิลครับนะฮะแล้วก็วัสดุทั้งเรือนเนี่ยจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมเนาะตามสกุลของโมนาโคให้มากับความเป็นไทเทเนียม แล้วก็ปุ่มกดรูปทรงอะไรทั้งหมดเนี่ยเป็นวัสดุแบบ full ไทเทเนียมทั้งหมดเลย สายนาฬิกาเนี่ยจะเป็นหนังลูกวัวฮะตัวล็อกบานพับก็เป็นแบบ
อืม
butterfly เป็นไทเทเนียมพ่นทรายคือแบบวัสดุทั้งหมดอะที่คุณสัมผัสอะนอกจากกระจกกับตัวสายอะก็จะเป็น full ไทเทเนียมคุณภาพสูงมากๆนะครับกลไก caliber ตัวนี้เป็น ที เอช แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ Rattrapante Chronograph
หนึ่งช่องก็เป็น Only Watch ด้วยไอ
ใช่ Rattrapante Only Watch มันจะแบ่งแบ่งในใน sub-dial ครับ ด้านหนึ่งจะเขียนว่า Rattrapante อีกด้านหนึ่งจะเขียนว่า Only Watch ก็เท่ากับว่าเรือนเดียวในโลกเท่านั้นนะจ๊ะถ้าคุณเป็นเอฟ
อ่าหนึ่งเดียวในโลก
ซี Tag Heuer ก็ระบบ chronograph อะไรก็เรียกว่าจะเรียกว่าทั่วไปก็ไม่ได้ต้องเรียกว่าเหนือกว่าเพราะจับละเอียดกว่ามีการแบบ
อืม
split สองเข็มได้ด้วยนะครับ โหดมากๆ สำรองพลังงานได้ หกสิบห้า ชั่วโมงฮะ ราคาเนี่ยประเมินกันมาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน ฟรังก์สวิสนะครับ ก็เรียกว่าถ้าเป็นเงินไทยนี่ก็สตาร์ทที่ หกถึงสิบสอง ล้านโดยประมาณ
เรือนต่อไปจะเน้นความสดใสหน่อยนะครับ
เฮ้ยอันนี้ฉีกเลย
สวยนะ
แหวกแนวเลย
เป็น Hublot ครับ เอ็ม พี สิบห้า ทาคาชิ มุราคามิ เป็น Only Watch to Beyond ของ Hublot เลยครับ
นี่ต้องบอกก่อนอูโบมุราคามิทรูบิยอง
อืม
Only Watch ผมบอกเลยเรือนนี้แม่งรวมความสุดยอดทั้งสี่สายพันธุ์
อืม
อูโบนี่จริงๆแล้วมันเป็นนาฬิกาสปอร์ตนะ อันดับต้นของโลกเหมือนกันสาย support กีฬาเหมือนกันนะอูโบนะครับต้องเรียกว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันนะครับ
ใช่
มา collab กับมุราคามิดอกไม้หลายๆสีที่ดังทั่วโลกเลย แล้วก็ Tourbillon คือเครื่องที่เสถียรที่สุดในโลกเออและอยู่ในโครงการ
ตอนนี้
Only Watch ที่มีเรือนเดียวบนโลก
ก็ตัวดอกไม้มุราคามิเนี่ยครับเขาก็จะมีอัญมณีไล่ไล่
อืม
gradient สีไป มากับขนาด king size นะ แล้วก็มีความสดใสด้วยการยิงเลเซอร์นะครับ ตรงหน้าปัดเป็นหน้ายิ้มออกมา คล้าย sunflower นะ
ใช่ มันก็คือมุราคามิเนี่ยคือ
อืม
sunflower นั่นแหละตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นถ้าเกิดคุณเข้าใจระบบ
อืม
tourbillon
อืม
tourbillon มันจะโชว์หัวใจอยู่แล้ว
ใช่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 
ในทุกหน้าปัดนาฬิกา แต่อันเนี้ยเขาย้ายตัว tourbillon อะมาไว้ตรงกลางเกสรเลย
มันอยู่ตรงกลาง อืม
แล้วให้กระจกทรงโดมที่เป็นหน้ายิ้มเนี่ยมองทะลุก็ไปเห็นหัวใจ tourbillon แล้วล้อมด้วยกลีบดอกไม้คือแม่ง
ปกติแล้วเราจะเห็นอยู่ตรงเลขหกเนาะใช่ไหม
สุดยอด ใช่ส่วนใหญ่เราจะอยู่เลขหกอัญมณี
อืม
สี่ร้อยสี่สิบสี่ เม็ดซึ่งประกอบมือทั้งหมดนะ ต้องบอกก่อนนะว่านี่งานฝีมือทั้งหมดนะครับ handmade แน่นอนนี่แบบ
เมื่อราคาก็สามแสนห้าถึงสี่แสนฟรังก์สวิสสี่ถึงสิบหกล้าน
ทะลุไปเรื่อยๆนะอ่ารุ่นต่อไปครับหลุยส์วิกตองแตมบัวนะฮะตัวนี้ได้คอนเซปต์เป็น
อืม
Einstein Automata Only Watch ถ้าพูดถึงไอน์สไตน์ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับโลก
อืม น่าระดับโลกเลย
สัญลักษณ์ของความเป็นวิทยาศาสตร์ก็จะต้องเป็นอะไรอะตอม เคยเห็นบ้างเคยเห็นหน่วยอะตอมบ้างที่มีวงกลมแล้วมีแบบมีวงแหวนวิ่งวิ่งไปวิ่งมาสิ่งนั้นน่ะมันจะเป็นเครื่องหมายของความเป็นวิทยาศาสตร์
สูตรสูตรคำนวณ
ความเป็นคณิตศาสตร์ต่างๆนะครับก็ตัวอะตอมเนี่ยที่ฝาหลังที่โดดเด่นมากขึ้นรูปไปเลยปึ้งฝาหลังจะเป็นอะตอมเลยครับ
อืม
วางอยู่ผนึกอยู่ตรงเครื่องไขลานสวยๆเลยมาดูด้านหน้าดีกว่า ด้านหน้าเนี่ยเขาเขาเรียกว่า
ผมไม่รู้จะดูเวลายังไง
เป็นสถาปัตยกรรมขั้นเลิศเลยเพราะว่าหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยไม่ได้มาแบบแค่
อืม
หนึ่งถึงสอง ชั้น แต่มันมามีความแบบซับซ้อนซ้อนกันไป
อืม
แล้วก็มีหน้าคุณไอน์สไตน์เนี่ยที่มีความแบบล้อเลียนหน่อยๆ ตาขวาเป็นสัญลักษณ์ของดอกของหลุยอ่ะเออแล้วก็เป็นระบบ
อ่า
auto ที่ jumping hour อะ
ผมว่า jumping hour ของเขาก็คืออาจจะอยู่ตรงไหนแล้วก็เด้งไปเรื่อยๆป่ะ
ใช่อันนี้ดูเวลาต้องกดปุ่มครับขอบหน้าปัดเนี่ยจะเป็นเหมือนนูนเออตรงหัวคุณไอน์สไตน์จะมีผมงอกออกมานอกหน้าปัดโคตรดีไซน์แล้วกดปุ่มเข้าไปนิดนึง
เด้งเด้ง อืม ในมะยม อืมอืมอืม อ่า
เหนือเม็ดมะยมหน่อยกดปุ่มลงไปครับ
อืม
มันจะโชว์ตัวเวลาชั่วโมง ส่วนตัวอะตอมมุมล่างอ่ะก็จะหมุนควงในเรื่อง หกสิบ นาที หลุยส์วิตตองนี่คือต้องเรียกว่าถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้หลุยเนี่ยเรือนนี้ควรเก็บมากๆนะครับ ขนาดตัวเรือน สี่สิบหกจุดแปด เรียกว่าใหญ่นิดนึงนะ อันนี้ประเมินราคาฟรังก์สวิสอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น ครับถึงสี่แสนสี่หมื่น
อืม
หรือราวๆฮะ สิบสามจุดห้า ถึง สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท
อ่ะ รุ่นต่อไปครับ Gerald Genta Only Watch
Gerald Genta เนี่ยต้องบอกเลยว่าลึกพอสมควรในวงการนาฬิกา
อ่า ลึก
signature คือหน้าปัดรูปทรงแปดเหลี่ยม ซึ่งไม่เหมือนใครนะครับ
อืม
จะสังเกตว่าแบรนด์ที่เป็นระดับโลกจะจับจองรูปแบบหน้าปัด
ดีไซน์อ่า
ดีไซน์ครับ อันนี้ต้องเรียกว่าเป็น Watch Lover ตัวจริงที่จะรู้จัก Gerald Genta
จะเป็น jumping hours นะครับ ก็คือเข็มแบบกระโดดนะครับ
อืม
จุดเริ่มต้นของเข็มเขาก็จะแปลกหน่อยไปอยู่ที่ตำแหน่ง หก นาฬิกาแล้วก็เลข
เออ
หกสิบ เนี่ย จะไม่เดินครบรอบนะ จะไปถึงประมาณเลขสอง
คือขึ้นไปเหมือนหลักกิโลงี้ปุ๊บ
อ่า
แล้วก็ jumping ลงมาปุ๊บ
อืม
เลขศูนย์ใหม่
แล้วก็ quarter สุดท้ายเนี่ยเขาก็จะใส่ตรงเลขสามก็จะเป็นหลักชั่วโมงครับน้ำปัดก็จะเป็นมิกกี้เมาส์นะครับ ถือเค้กตรงตรงมือถือเค้กเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งชั่วโมง ส่วนตรงมือที่เขาชี้เนี่ยก็จะเป็น
อืม นาทีแปลว่าตัวเนี้ย
หลักนาที
Gerald Genta นี่ก็น่าจะเป็นการ
อืม
collab ร่วมกับค่ายดิสนีย์ด้วยป่ะ
อืมน่าจะใช่
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเออ
ผมว่าน่าจะใช่
โหมีทั้งก็เรียกว่า Minute Repeat Jumping Hour รวบรวมดีไซน์เก๋ๆมาในเรือนนี้เยอะมากๆนะครับไว้
อืม ใช่ดิสนีย์ อืม วัสดุเรือนนี้นะครับ ทรงแปดเหลี่ยมจะเป็น white gold หมดเลย ขนาดตัวเรือนก็ สี่สิบมิลลิเมตร แล้วก็สายเนี่ยนะครับ สายก็จะเป็นอ่า rubber สีแดงนะครับ
ก็เป็น signature ของมิกกี้เมาส์เนาะ
ใช่สำรองพลังงานครับ แปดสิบ ชั่วโมง แล้วก็กันน้ำ ห้าสิบ เมตร
ราคาประเมินดีกว่า เอ้ามา Gerald Genta บอกไม่รู้จักไม่รู้จักเดี๋ยวดูเท่าไหร่
สามแสนห้าถึง ห้าแสนฟรังก์สวิสที่ประมาณ
เป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่ฮะ
หกหมื่น สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด ล้านบาทครับ
ยี่สิบเอ็ด ล้านนี่คฤหาสน์หลังแล้ว
อืม
สุดท้ายแล้วรุ่นที่ หก ที่เราจับตามอง รุ่นนี้คือ Jacob and Co ครับ Astronomia Revolution Fourth Dimension โอ้โหแค่ชื่อก็ชื่อก็อลังการแล้วอะ
อืม
plate ด้านล่างสุดเนี่ยจะเป็นอัญมณีหลากสีก่อนเลย คอนเซปต์ของเรือนนี้เขาเรียกว่าเป็นคอนเซปต์ของดาราศาสตร์ เพราะฉะนั้นก็คือแกนกลางก็จะเป็นเข็มที่เดินแบบ หกสิบ นาที เป็นแกนหลักในการดูเวลาก่อน แต่ชุดปลายเข็มจะมีการหมุนรอบตัวเอง หนึ่ง ชั้น ก็เรียกว่าเหมือนเหมือนมันเหมือนมันดูแบบดาราศาสตร์จริงๆอะวัสดุที่ทำจากตัวเรือนที่เป็น
อ่า
rose gold กระจกคริสตัลทรงโดม เพราะว่า Jacob and Co จะต้องใช้ทรงโดมอยู่แล้วพอเขาโชว์มิติเนาะพื้นหลังเนี่ยเป็นโมเสกของหินประดับที่หายากเช่นพวกแบบบุษราคัม
อ่าอ่าใช่
sapphire citrine โกเมนอะไรแบบนี้ก็จะหลากสีสวยงามสุดๆเลยนะฮะสำรองพลังงานได้
อ่า
สามสิบหก ชั่วโมงในระบบไขลานครับตัวนี้ใครทายถูกบ้าง หกแสนเก้าหมื่น ถึง เจ็ จ็ดแสนสี่หมื่น ฟรังก์สวิสครับ หรือว่าเป็นเงินไทยฮะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ล้าน สวยจริงนะ หัวใจเครื่องที่วิ่งรอบตัวเองรอบนาฬิกาอีกทีนึง นี่ก็คือ หก เรือนที่เราเตรียมมาครับสำหรับงาน Only Watch นะครับ คนไหนที่ไม่เคยรู้จัก Only Watch เลย วันนี้คุณลองไปหาข้อมูลดู ถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นส่วนหนึ่ง ถ้าเกิดคุณอยากจะติดตามว่าโอ้โหแต่ละคอลเลคชันน่ะ
เรือนไหนเรือนไหนจบเท่าไหร่หก
เออออกรุ่นไหนมาบ้างมีอะไรบ้าง
หกหกสิบสองแบรนด์นี้เนี่ยอันไหนแม่งจบแพงสุดผมว่ายังมีเจ๋งๆมากกว่านี้อีกแน่นอน
อืม อ่า ใช่ มันเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ประมูลนาฬิกาที่สุดยอดที่สุดบนโลกใบนี้ นี่ก็คือเซียนClock ใน อี พี นี้ฮะสำหรับคนที่ชอบนาฬิกา
แปลกๆอ่า
เออแปลกๆนะครับ ก็ติดตามได้ทาง Only Watch แล้วก็ช่องเราอย่าลืมนะฮะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราหน่อย เอาให้ครบทุกปุ่มนะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยขอบคุณมากๆ แล้วก็ใครที่อยากจะรู้เรื่องไหน หรือใครที่เคยอ่านเรื่องงานประมูล Only Watch มาแล้ว แล้วมีเรือนหนึ่งที่แบบอยากจะให้ขยายความหน่อยว่ารุ่นไหนเป็นยังไงนะครับ คอมเมนต์มาหาพวกเราเยอะๆเป็นกำลังใจที่ดีให้เราด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลมาให้ครับ
ใช่ครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าฮะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บ